ราะว่าจะให้ทางนี้ทำไปให้เรียบร้อยแล้วถ้าเอาไปทำตรงนู้นมันก็จะเยอะไง
เพราะว่าอย่างขนส่งที่อื่นหนูไม่รู้เขาคิดเท่าไหร่แต่อย่างที่เนี้ยคือ20,000จบไม่ต้องย้ายรถไปตรวจมีลูกค้าสระบุรีมั้งเอาไปทำเองเสียง40,000เนี่ย
อ่า
43,000หรือว่า 40,000
อ๋อ 43,000จ้า
ก็คือ เราเอาอินวอยเนี่ยทำทะเบียนกับทางร้านแค่ 20,000
ใช่ ใช่
อันนี้ทางร้านจ่ายหรือว่า
อันนี้ลูกค้าต้องจ่ายเพราะว่า
จ่ายแค่สอง
ใช่ค่ะ20,000จบเลยแต่อันนี้เราไม่ได้บวกลูกค้าเพิ่มนะแต่มีบริการให้เพราะขนส่งเขาว่ามาเท่าไหร่หนูก็
ขึ้นเป็นขนส่งสมุทรปราการ
สมุทรปราการ
แล้วก็ค่าย้ายดิมีเสียอีกไหม
อะไรไม่มีจ้าก็แต่ว่าปกติก็ไปเสียภาษีรายปีปกติจ่ายที่เซเว่นจ่ายที่ไหนก็ได้
ไม่ ถ้าเกิดเขาอยากจะเป็นชื่อแล้วไปอยู่ทางนู้นได้ไหม
ได้ไหมจ๊ะ
อ่า
สิย้ายไปเป็นพิษณุโลกได้บ่
อืม
ได้ ได้เราก็เหมือนกับโอนเล่มเราก็ย้ายเล่มไปทางโน้น
อืมอื
เหมือนกับ
ม
แต่ตามหลักจริงๆไม่แนะนำให้ย้ายคือว่าเดี๋ยวนี้มันใช้ได้ทั่วประเทศแล้วมันไม่จำเป็น
อ๋อ
ครับต่อตรงไหนก็ได้ต่อที่ขนส่งไหนก็ได้ก็เหมือนรถยนต์อ่ะใช่ไหม
ถ้ามัน เราต่อที่ไหนก็ได้เซเว่นอะไรพวกนี้ได้ใช่ แต่ทีนี้
เอามันต่อภาษีเซเว่นได้ป่ะ
อันนี้อย่างเพื่อนอย่างวะ อย่างก็อย่างนะ
อะไร
ที่คือกันมันซื้อประกันไอ้โลตัสอ่ะนะอย่างน่ะ
อืม
ก็ยังวะ
<laughs>
ไอ้เนี่ยมันเคยได้เนี่ย
แต่ว่าต่อได้แม่นวะต่อได้จริงใช่ไหม
ตอนจริงครับของผมนี่ครับ
ต่อเซเว่นใช่ไหม
ไอ้มาแมนไอ้โลตัส
โลตัสบ่
เออ
ก็คือ
พูดเซเว่นเนี่ยตีปากเลย
เออ
ไอ้ยังหนวะมันเนี่ย
<laughs>
เห็นว่าแต่เซเว่น
ไปจะเซเว่นไลน์ก็ได้
มันจะเป็น ต่อได้ทั่วประเทศที่ว่ามันเกี่ยวกับไอ้ต่อทะเบียนนี่
ไม่ว่าแมคโครรถดำหกล้อ กระบะ
รถดำต่อใสแมคโครต่อหัน ไอ้ง่ายเลย
จักแล้วเขาบ่เคยต่อเทียเนาะเพิ่งรู้ครั้งแรกนะว่าต่อโลตัสได้
อย่าว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเฮ็ดทะเบียนไปแล้วบ่ต่อใช่ไหม
ไม่เคยต่อโลตัสที่เจ้าว่านั่นน่ะเคยต่อแต่อยู่ในขนส่ง
อ๋อ ว่าผิดว่าผิด
จบไหม
เออ
เอาอย่างนี้กันนะ
อันนี้เรื่องจริงนะเจ้าเป็นคนบอกเองนี่
ว่าผิดไอ้ต่อไอ้อย่างน่ะ
เจ ที่ไหน
แล้วอย่างนี้เราอยากว่าไอ้ส่วนลด
ว่าที่ว่ามันรับต่อรถเลยนะที่แทบ
ตลอ
เออ
ตลอ
ตอนเราไปรอตัดมัน
ตลอครับตลอ
แต่ว่าเนี่ยมันไอ้โอ้ใจค้างหวดเนาะมีที่
เออ
นั่นใจค้างหวดโอ้ยไปแล้วสมอง
พี่โจไปแล้ว ผมก็ว่าเป็นความรู้ใหม่ว่าไปต่อภาษีอยู่โลตัสได้
ก็ไอ้
ถูกป่ะ
โอ้ยเนี่ยพระเจ้าบอกได้ไอ้ถามได้เรื่องค่าค้างหวด
ตลอตลอเออ
คืน 5,000ดิ
แต่ว่าเขาต่อไอ้ทะเบียนน่ะสรอ
คืน 5,000
จบที่สอง
245 2145
2145 แล้วก็มีทำทะเบียนให้ด้วยจบ
2,145,000
ยามีทำทะเบียนด้วยจ้า
ครับ
อันนี้คือบวกราคาทำทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
ยา
เดี๋ยว2145เขาเตรียมทะเบียนให้เพื่อนว่าไง
เออ
2145ได้แท็กใหญ่
แจกใหญ่
ไปไกล
ทำสีเก็บหมด
ใช่ค่ะ
ถาดรองเท้าแล้วอันนี้ได้พี่โจ
ครับ
อันนี้ได้ไหม อันนี้ก็ใส่ให้ตัวแถม ฟิล์ม
ว้าสงสัยอยากเตะไหมนี่เนี่ย
โอ้ ยมันบ่มีพ้นที่ซื้อให้อีกแล้วเด้
มีคนซื้อให้
แต่ว่าสายปีเพิ่นหลายดอก
อ๋อธรรมดา
สายเปย์หรือว่าผู้บ่าวต่างแยก
อ๋อ
เลือกก็ถือเลย
แต่ว่าผู้บ่าวเนี่ยต่อหางจากกรุงเทพไปฮอดภาคใต้เหรอยังจะได้ข้ามไปมาเลเซียป่ะ
ตอนนี้คิวยาวถึงคิวยาวถึงนราธิวาสค่ะพี่
ยังจะข้ามไปมาเลเซียป่ะนี่
ผมแม่เดี๋ยวนี้ยังพาว่าไอ้ยังเขาโรนิยากำลังต่อแถวอยู่
ถ้าเกิด ถ้าเราตกลงทำสัญญาแล้วอีกกี่วัน
อีก20 วันได้รับรถ
20 วัน
โอ้20 วันเองอะ
ขอเวลาทำหน่อยเพราะตอนนี้คิวยาวมากบอกเลยคิวยาวถึงปัตตานีตอนนี้
ไอเราบอกว่าเดือนหนึ่งอันนี้แค่20อัน
20 วัน
นี้คือถ้าเกินปรับไหม
อะไรปรับที่ท็อปนั่นแหละ
<laughs>
นั่นแหละ
ไม่มันก็ต้องมีนิดนึงมันก็ต้องมีเลทนิดนึง
รีบไหมครับรีบไหม
ก็รีบครับ
ถ้าไม่รีบขอเดือนหนึ่ง
รีบ
รีบ
อ๋อรีบเอา20 วัน
รีบ20 วัน
เดือนนึงขอเดือนหนึ่งแย่เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
อันนี้คือราคาเนี้ยส่งถึงบ้านเลย
ไม่ใช่ที่ว่า20 วันเนี่ยเขาจะได้รัดคิวตัวอื่นทำให้ก่อนเนี่ยแต่ถ้าเดือนนึงเขาก็ทำกัน
โอเค ไม่ใช่ทำโปรไงแต่20
อ๋อ
วันทำโปรตอนนี้รัดไม่ได้ลูกค้ากำลังรอเล่นนะทำโปรไม่ได้
1,450,000 1,455,000
1 ล้าน
100,000
อ๋อ
2 ล้านอย่าสิมา1 ล้านเนี่ย
<laughs> ก็คือเงินสด
2,145,000 แมนจ้า
2,145,000 เงินสดพร้อมทะเบียน
แมนจ้า แมนจ้า
ส่งถึงบ้าน
แมนจ้า
รับประกัน1 เดือน
อย่า
โอเค
ก็การที่เนี้ยเขาลดอยู่แล้ว
อันนี้ก็
แล้ว
เป็น
ถ้าเกิดตกลงเราก็ต้องไปวางค่าเงิน
ไอ้ต รง
จอยจาระบี
ทำสัญญา
ดีแล้ว
ได้ค่ะ เดี๋ยวสัญญาจะมี list ให้หมดเลยว่าจะทำอะไรกับรถบ้างอะไรเงี้ยมีให้กลับไปด้วยแล้วรถเสร็จปุ๊บจะมาเช็คก็ได้หรือว่ารถถึงบ้านปุ๊บก็เช็คได้เลยว่าเราทำให้ไหมอะไรเงี้ยแต่แนะนำให้มาเช็คที่นี่เพราะถ้าตรงไหนไม่ถูกใจช่างเขาจะได้แก้ให้ได้เลย
เดี๋ยวผมลืมถามข้างในมีติดเครื่องเสียงให้ไหม
ติดวิทยุจ้า
วิทยุ
จ้าจะเอาขับไปแล้วก็อย่างนี้ตลอดเหรอหรือยังไง
ทุกคันใช่ไหม
ทุกคันจ้า
จะได้รู้ไงข้างในก็จะมีวิทยุแอร์
จ้า
ฟิล์ม
ติดให้ทุกคันค่ะฟิล์มแอร์
เบาะหุ้มไหม
ใหม่
เบาะเนี่ยอันนั้นขาดไหมถ้าไม่ขาดเบาะเดิมแต่ถ้าขาดหุ้มหนังให้ใหม่เลยหรือจะหุ้มเลย
หุ้มไหม
เราเป็นลูกค้าปะเนี่ยหุ้มเลยป่ะ
ต้อง ไม่ถามลูกค้านน
บอกหุ้มใหม่ไหม
หุ้มดิหุ้มดิ
อย่าต่อยกันเด้อ
ฝุ่นเด้อ
แต่มันยังดีอยู่ก็เบาะเดิมก็สวยดิ
ก็พี่เขา รับรถเดือนหน้าพอดีเลยเราได้เบาะเทียมอ่ะ
เปิดเข้าเปิดออกเข้าเลย เอาป่ะเปลี่ยนป่ะ
ตอนนี้กำลังสั่งของ
เปลี่ยนเป็นหนังได้ไหม
ได้จ้าได้ไม่มีปัญหา
เป็นเบาะหนัง
เปลี่ยนตัวหนัง
ได้ เดี๋ยวเดือนตอนนี้เรากำลังสั่งทำไอ้เนี่ยที่เขาเรียกว่าอะไรนะหนังเทียมหุ้มเบาะแต่หนูมีแถมให้ไปด้วยแล้วก็มีโลโก้บางนา
อ๋อเหมือนรถไหม้นั่นเขาจะมีหนังหุ้มมานั่น
ใช่จ้า โอเคบอส ลูกค้าบอกร้อนไปเข้าไปข้างในไม่ใช่ลูกค้าหรอกหนูเนี่ยไปที่ทำสัญญา
โอเค แฟชั่น
ขอบัตรประชาชนผู้ซื้อหน่อยค่ะ
แน่นอนว่าแม่ค่ะ แต่ว่าผมก็ว่ามันโอเคนะ รถคันเนี้ย ก็ถ้าใครอยากจะดูก็ไปดูกันคลิปแรกนะครับ ผมลองไปแล้วนะครับคลิปแรกคลิปนี้ก็ให้ดูว่าทางบางนาเขาให้อะไรบ้าง ก็คือ
ทำไมข้างในหนูซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดไปให้กินข้าวเช้ามาหรือยัง
ยัง
ยัง ข้าวเหนียวคือพ่อปะล่ะ
มีของแถมอย่างที่ทุกท่านได้ยินเนาะ
อ๋อมือว่างเลยสองถุงนี้หรอวะ
เอายาลดหุ่นมาเดี๋ยวนี้ ไปทำอะไรมาถึงหุ่นดีแท้ เอายาลดความอ้วนมา
บอกไปหน่อยว่าทำอะไร
ท้องเสีย2 วันครับ
มันบ่พอเบียร์วะ
เพราะเบียงในมือเพิ่นใส่กันจนว่า
คนมายังก็อาหารเป็นพิษก็เลยว่ามันขาเชื้อบ่พออาหารเลยเป็นพิษ
เดี๋ยวแถวนี้ร้านซื้อข้าวเหนียวอยู่เดี๋ยวให้น้องเขา
เอาบอกอยู่นี่ท่านได้ซื้อแต่
ซื้อแล้วแต่ไม่น่าจะพอ
อ๋อ โอเคครับมาดูภายในท้ายเด็บบ่เนี่ย
โอ้ คนละโลกกันเลยอ่ะ
พี่โจ ผมขอได้บ่เนี่ยโมเดลเนี่ย เอาออกมาเบิ่งจะคันได้บ่เนี่ย
ขออะไรผมว่ามันก็คือมามันเต็มอยู่
มันเป็นเหล็กหรือพลาสติก มันเป็นเหล็กหรือพลาสติกเนี่ย
นี่ครับ
โมเดลรถโกบี ฮิตาชิโคบาสุ โคบาสุโกบีแคทเทอร์พิล่า ต้องซื้อรถจากบางนากี่คันถึงจะได้โมเดลเนี่ย มีวะพี่โจ ต้องซื้อรถจากบางนากี่คันถึงจะได้โมเดล
ผมก็ซื้อมากกันเลย
<laughs> สวยมาก นี่คือ อันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่ห้องรับแขกห้องเสียเงินครับห้องนี้ ห้องเสียเงิน <laughs> ห้องเชือดห้องเชือดนะครับห้อง ที่เอาไว้ต้อนรับลูกค้านะครับผม แม่งในนี้ยิ่งเยอะไปใหญ่เลยโมเดล อันนี้จะเป็นโซนของ ฮิตาชิ มันเปิดไม่ได้ว่ะมันย้อนแสง ดูซาน แล้วก็ดูซาน แคทเทอร์พิล่า แคทเทอร์พิล่า อันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่นะรถเหมือง อยากให้ดูแบบไม่สะท้อนแสงมันก็สะท้อนแสงโซนนี้จะเป็นแคทเทอร์พิล่านะครับแล้วมาดูโกฟิโก้อยู่ฝั่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นบูมสั้นบูมยาว บูมยาวบูมสั้นคอยกสูง หัวเก๋งยกได้อันนี้พวกนี้เขาจะไปอยู่กับ รถ ร้าน เขาเรียกว่าร้านเหล็กเนี่ยแล้วก็ไปอยู่กับพวก ตัก จากเรือตักปุ๋ยตักดินตักทรายจากเรือ หัวเก๋งสูงๆนี่ อันนี้ก็เป็นโคบสุครับ นี่โคบสุ นี่ครับ ทีวีจอยักษ์ โอเคครับผม นี่ก็จะเป็นน้ำเอาไว้เสิร์ฟลูกค้าครับ ก็คือถ้าเรามาอยู่ในห้องนี้ก็คือเสร็จนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปล้างมือก่อนโอเคครับผม สวัสดีครับ